ในขณะที่สนทนาอยู่หน้าวังจนกระทั่งองค์ชาย นี่กำธรได้มา คงเดือดร้อนเรื่องเงินทองนี่ซองโยธาเกือบหนึ่งเดือนเราไม่ได้มา แต่ยังพาให้ข้องใจ สวัสดีหนูนุ้ย กราบจะไหว้บังคมกับองค์ชายกำธรที่เคารพ สวัสดีนะเท่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเท่งในฐานะตำแหน่งองครักษ์โท กราบถวายบังคมองค์ชายกำธรที่เคารพ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ไอ้เจ๋งเล่งมันเสียงไหนควีม เป็นยังไงบ้างนุ้ยเราไม่ได้ลงมาพบหนูนุ้ย ตั้งเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ใช่แค่องค์ชายไม่ลงมาพบเราแค่เดือนละครับ ก็เรามีปัญหาทุกใจอะหนูนุ้ย มีปัญหาทุกใจเรื่องอะไรครับหนูนุ้ยกับเท่งลองเดาดูสิ ถ้าว่าให้ผมเดา ผมต้องผมคิดว่าองค์ชายจะต้อง อ่านกลุ่มประเทศเรื่องที่จะต้องแต่งงานกับมาลินก็ใช่ไงหนูนุ้ย เด็ดพ่อเด็ดแม่จะให้เราแต่งงานกับธิดามาลิน แต่เด็ดพ่อและเด็ดแม่ไม่ได้มองเจาะลึกไปในตัวของผู้หญิงคนนั้น ว่าเขาไม่มีสมบัติของกุลสตรีแม่ศรีเรือน ฉันไม่อยากนำพามาเป็นแม่ของลูกฉันนะ เด็ดพ่อเด็ดแม่ฉันแต่งงานกับมาลินเพื่อหวังที่จะเอาดินแดนของล้านนาประเทศกลับมาเป็นของเทพประดิษฐ์ แต่เด็ดพ่อเด็ดแม่ไม่ได้ปรึกษาเรา อ๋อแล้วองค์ชายลงมาวันนี้ลงชายอาองค์ชายต่ำพลื้อมั้งครับ อยากให้นายหนูนุ้ยและนายทิ้ง ได้หาวิธีการให้เขามาถอนมั่น ให้เขามาถอนมั่นก็ใช่ ก้าองค์ชาย อ่า ทำยังไงหนูนุ้ยเราจะหนีดีไหมดีไหมเท่งเราจะหนีดีไหมอ๋อไม่ได้แล้วครับ องค์ชายนี่ไปไม่ได้ครับเพราะภายใน ภายในภาคหน้า ในภายภาคหน้าองค์ชายจะต้องขึ้นไปเป็นกษัตริย์องค์ชายจะต้องหนีไปไม่ได้ครับ แล้วหาวิธีการให้เขามาถอนมั่นก็ได้ หนูนุ้ย ก็องค์ชายแอบต้องแกล้งสิ้นพระชนเลยครับ แกล้งตายเหรอหนูนุ้ย ครับและถ้าเขาขอรดน้ำศพ เออนะ องค์ชายนี่ไปบวชก็ได้ครับ บวชก็พอซึกก็ก็ต้องให้แต่งงานแล้วเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแค่นั้น องค์ชายแกล้งเป็นเกย์แกล้งเป็นกระเทยไม่เอาหรอกวิธีนั้น ทำเพื่อที่นี่เต็ง เอาปนี้ว่าวิธีการสุดท้ายองค์ชายจะต้องแกล้งวิกลจริตครับ แกล้งบ้าเหรอหนูนุ้ยครับ กูน่าลองนะหนูนุ้ยนะ แกล้งวิกลจริต ครับ เป็นยังไงอะวิธีการวิกลจริต อ่าองค์ชายมานั่งนี่ครับเดี๋ยวผมสอนให้เลย หนูนุ้ยสอนเราหน่อยนะ เราฝากตัวเป็นลูกศิษย์พี่นุ้ยแล้ววันนี้ พี่นุ้ยสอนผมหน่อย ผมรู้ว่าพี่นุ้ยเก่งในเรื่องบ้าบ้า พี่นุ้ยเก่งในเรื่องเปรตเปรต ฮ่านั่นแกย่อว่าแกชมมาจริงกันอ๋อ กูว่าแกด่ามากว่านี่ ไหนหนูนุ้ยลอง สาธิตให้เราดูหน่อยวิธีการบ้าวิธีวิธีการวิกลจริต คือคนบ้านี่ครับ แน่งแน่งพลึบพลับพลึบพลับ นี่มาบ้าเลยมันไม่ได้ ก่อนอีบ้านะครับ มันต้องเชื่อมเชื่อมขึ้นมาก่อน เชื่อมเชื่อมคืออะไรดูด้วย ว้าเชื่อมเชื่อม อย่าเป็นว่าไม่ถูกใจเต่งไปใช่ไหม เชื่อมเชื่อมคืออะไรหนุ่ยคือบ้องบ้องอะครับ ในแบบว่าไม่เต็มบาทในเชิงว่าคาดหุ่นอะไรประมาณนั้นครับ เช่นเวลานั่งนั่งโยโรก็เราเป๊บขึ้นมาเลยครับ เป๊บคืออะไรดูหนุ่ย เป๊บคือไอ้ อย่างนี้ครับเป๊บ อ๋อเอตาโรครับเอตาเป๊บ ไม่รู้เอตาเป๊บหน่อยพี่เต้นอย่าไปขัดใจเขา ไหนหนูน้อยลองสาธิตให้เราดูหน่อยสิ เดี๋ยวผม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 สาธิตให้เลย อันดับแรกครับเราต้อง เปบขึ้นมาก่อนครับแล้วก็หันหน้าไปมอง ดวงจันทร์ครับ เฮ้ย ไอ้ดวงอาทิตย์ ทำไมมึงเสือกขึ้นมากลางคืนวะ อ้าว ดวงอาทิตย์อะไรขึ้นกลางคืนว่าคนบ้าล่ะ อ๋อเหรอถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นกลางวันก็มันไม่บ้าเสียแล้วแหละ อ๋อไม่ไม่ง่ายนะหนูน้อยครับเออไม่ง่ายครับแต่เขาไม่อยาก คือคนบ้านี่ครับ คนดีว่าขาวคนบ้าต้องว่าเบิดครับ คนดีว่าดำคนบ้าจะต้องว่าสว่าง อ๋อเหรอเอาพันนี้ว่าองค์ชายลองอ่าเล่งตามผมเลย พูดตามหนูนุ้ย ครับ เออหนูนุ้ยเป็นครูสอนเราหน่อยนะมันเป็นครูสักที่สอนบ้ากู อันดับแรกองค์ชายเปบขึ้นมาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ได้ไหมนุ้ยได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวองค์ชายพูดแล้วกันชี้หน้ามา ชี้มาแก่ผมเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หมาขี้ไอ้ นี่ใครมายืนอยู่ตรงนี้วะนี่ใครมายืนอยู่ตรงนี้วะ อ๋ออ๋อหน้าเดชเหรอหน้าเดชเหรอ แม่มกูว่าไอ้เปรตมากว่านี่ หันไปแค่ทิ้งครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หมาขี้เรือนมึงเข้ามาทำไมไอ้หมาขี้เรือนมึงเข้ามาทำไมสวย เหยียดแม่มมันหน้าเดชกูมาขี้เรือนเลย ใช่ไอ้หนุ่ย กูกูนึกว่าขันมันหน้าเดชกูต้องบอยปักคอน แมนก็มาริโอเมาเรอร์ นี่มันหน้าเดชกูมาขี้เรือนนะ ไอ้เจงมึงเข้าใจไหมต่อไป เราจะต้องแกล้งวิกลจาริตมึงก็ต้อง แกล้งบ้ากัน อ่ะมึงจะต้องพูดกัน องค์ชายแกจำมึงไม่ได้แกคิดว่าเป็นม้าขี้เรือนมึงต้องเล่นละครนะถึงนะมึงต้องแสดงละคร โอ้กูนี่ต้องแสดงละครกันเออ องค์ชายเล่นว่าเฮ้ยไอ้หมาขี้เรือนมึงเข้ามาทำไมมึงต้องตอกตาลึงถิงในมึงลองจำว่าตอกตาลึงไงที่ หอ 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 หยุดแม่มสมบัติบาทมาขี้เรือน มึงแล่งกันเลยองค์ชายครับ องค์ชายครับ จำกล่าวกระหม่อมไม่ได้เลยหรือ จำกล่าวกระหม่อมไม่ได้เลยหรือ กล่าวกระหม่อมองครักษ์เถงนี่ครับไม่ใช่มาขี้เรือน กล่าวกระหม่อมองครักษ์เรือนนี่ครับไม่ใช่มาขี้เถงไอ้ร้อยเลว มึงออกไปเดี๋ยวนี้กูไม่อยากเห็นหน้ามึงมึงออกไปเดี๋ยวนี้ กูไม่อยากเห็นหน้ามึง ออกไปออกไป ไอ้เถียงกูเข้าลงรอง อ่า อ่า กูว่าลำโพงกาจะจ้องดอกละคืนนี้ มึงเสียใจมึงร้องถ้ามึงเสียใจถ้ามึงพูดกับกันเลยนี่พี่น้องเล่นะครับเออนี่พี่น้องเล่นะครับ องค์ชายแกจำผมไม่ได้เลย แกคิดว่าเป็นม้าขี้เรือน ไอ้เถิงโดดข้ามมากอดแข็งถึงองค์ชายชัดดับเลยครับฮะอะไรก็วะ อะไรนะหนูนุ้ย จุดโฟกัสมันอยู่ตรงนี้ ตามแผนเราต้องชัดให้เทงครับ เราต้องเตะเทงเหรอหนูนุ้ย ครับต้องชัดให้เทงครับ และเตะเบาๆเหรออ๋อสิ้นแรงเลยครับ กันถ้าเตะเบาๆเขาคิดว่าเราแสดงละคร ทีนี้แผนการล้มเหลวมันต้องหรือไม่หมด อ๋อตามแผนเราต้องเตะให้เต็มแรงเลย ครับชัดให้เต็มแรงไปเลยครับ ว่ายังไงเท่งฮะ อ่าโอองค์องค์ใช่ครับ อ่าผมผมผมขอเวลานอกครับ ไม่ต้องจำมือไม่จริง ขอเวลานอกเหรอครับผมขอเล่นกับไอ้ดูดู ทีครับ เอาเชิญเลยตามสบาย เหยียดแม่มกูรู้ว่ามึงหวังเป็นอุบาท ที่เป็นควันกูช่องซีกูยกไว้พอได้เกี่ยวทอม มึงอย่าให้องค์ชายแกชัดกูแล้ว กูว่าหาวิธีอื่นว่านะครับ เพราะว่าหาวิธีอื่นว่าครับองค์ชายครับ อ้าวนุ้ยว่ายังไง เท่งบอกให้หาวิธีอื่น การนี้มันแล้วแต่เถงกันแล้วครับ เพราะมีไปคัดข้อเถงก็ไม่ได้ แต่ยกตัวอย่างเวลา อ่าลูกเมียไม่บายลูกเมียมันไม่บายองค์ชายช่วยบันโดยตลอด อ่ะอ่ะอ่ะ เงินเดือนออกมามันรับก่อนเพื่อนนั่นคือไอ้เถงครับ แต่พอที่พันนี้ มันช่วยองค์ชายแค่นี้มันช่วยไม่ได้ องค์ชายจะต้องเสียใจกลุ่มพระเทยที่จะต้องแต่งงานกับมาลินก็ช่วยเถงแค่นี้มันทำไม่ได้ใจมันขาในแค่นี้มึงช่วยกูไม่ได้เหรอเท่งฮะ เราทุกข์ใจขนาดไหนจะต้องแต่งงานกับมาลิน กูขอช่วยมึงแค่นี้มึงช่วยกูไม่ได้เหรอ เท่งมานี่สิ เออพระองค์ครับ ใจร่มร่มครับใจร่มร่ม ได้ไหมเท่งได้ได้ครับ แล้วคุณคิดว่านกมันลืมเร็วแต่เร็วมันไม่ลืมนก เอาตา ได้ไหมเท่งได้ครับ ถ้าปนั้นกันได้เท่งว่าได้เราต้องลองซ้อมเลยสักเดียว อ๋อกูว่าไม่ปักไม่ปักต้องซ้อมไม่ได้ไหมเท่งได้ครับ กล่าวกระหม่อมได้เท่งก็พลีเพื่อพระองค์เออได้พลีแมน อย่างหน่อยๆซ่องซี่ต้องได้หยุดแมม เอาองค์ชาย ลองจำลองสถานการณ์ว่าอยู่ในประมาณนคร ข้าราชบริพารเดินอยู่เต็มมัด อยู่อยู่องค์ชายทาเวลชี้หน้าให้เท่ง แล้วก็ คิดไว้เท่งเป็นม้าขี้เรือนแล้วก็ไปตามแผนเลยเริ่ม เฮ้ย ไอ้หมาขี้เรือนมันเข้ามาทำไม ฮะ พระองค์ครับ กล่าวกระหม่อมองครักษ์เท่งนี่ครับ ไม่ใช่ม้าขี้เรือน มึงออกไปเดี๋ยวนี้ผมไม่อยากเห็นหน้ามึงออกไป เออ นี่พี่น้องแล่แต่กับ องค์ชายแกจำผมองครักษ์เถงไม่ได้เลยแกคิดว่าเป็นม้าขี้เรือน ออกไปเดี๋ยวนี้กูเหม็นสาบ ไอ้ม้าขี้เรือน ไอ้เถงโดดข้ามมากอดแข็งถึงองค์ชายชัดดับเลยครับ จุดโฟกัสมันอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยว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  องค์ชายครับทำไมน้อย องค์องค์องค์ชายนัดข้างไหนครับ เราถนัดข้างขวาเพราะฉะนั้นเถงกอดข้าซ้ายนะเถงนะ กูโรเปแล้ว องค์ชายจะได้ชัดข้างขวาข้างที่ข้างที่แกถนัด โอ้ตากูเนาะกูคิดว่ามันเอ่อ นอกมันลืมเร็วแต่เร็วมันไม่ลืมนอกโอ้ตา นี่พี่น้องเลยตาครับ องค์ชายก็จำผมไม่ได้จริงๆ แกคิดว่าเป็นม้าขี้เรือนผมเข้ามาครับองค์ชายครับกล่าวกระหม่อมองครักนี่ไง ไอ้หมาขี้เรือนตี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 บอบแบบบอบแบบ ได้แรงออกได้แรงออก เท่ง เท่ง นุ้ยเท่งนิ่งไปเลยตายมึง <coughs> อ๋อไม่พลื้อไม่พลื้อ ไอ้เท่งมึงอยากขึ้นนี่มึงอยากจำห้อยแล้วไอ้เท่ง เท่งเราขอโทษนะ <coughs> เมื่อกี้เตะแรงไปหน่อยเราขอโทษนะเท่งนะเอาเอาเบิ้ลพื้อกับ พระองค์จะ <coughs> เป็นไงเท่งกลางควันกับอ๋อ เท่งควันหลุดเลยเหรอเท่งควับ ข้านดังควับเลย ควันหลุดไปกี่ซี่เท่งเบเบเบยพลือครับ เผื่อพระองค์ปุ้มให้ยอมพลีครับ กี่ซี่เท่งนับดู กูว่าอย่างหน่อยหน่อยช่อง นับดูสิเท่งกับกับ กี่ซี่เท่ง สามซี่ครับ สามซี่ สามซี่เหนือความคาดหมายตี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 สามสี่สามสี่ เอาเป็นว่าร้อยเท่งสี่ละล้านนะฮะฮะ หัวพลื้อครับไอ้ได้เขาครับ เอาไปเถอะเท่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาไปนะเช็คเงินสดเราเซ็นให้แล้ว เท่งควันหลุดไปสามสี่เพราะฉะนั้นเท่งรับไปสามล้าน โอ้ เอาไปใส่ควันปลอมซะนะเท่งนะ เอาละพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะ เริ่มวิธีการ แกล้งวิกลจริต เด็ดพ่อเด็ดแม่ลูกขอโทษด้วยลูกจำเป็นจะต้องทำเช่นนี้ นุ้ยเราขอบใจมากนะนุ้ยขอบใจมาก ตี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 สามล้านสามล้าน แม่มควันกูมันป่าไปแกเสือทก สามล้านมันเอา กูได้แต่ขอบใจคำเดียวซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้เวดอ เจงกูยืมมาร่อยก่อนที่เจง โอ้แล้วตามแผนการมาดไม้ เราคงต้องได้ตามคิด เด็ดพ่อเด็ดแม่ลูกขอโทษด้วยจริงๆลูกจำเป็นจะต้องทำวิธีนี้ ตามแผนการหมายหมายเราคงต้องได้ตามคิดเราแกล้งวิกลจริต นี่ทำเป็นพิษวิสัย ฉีกเสื้อผ้าพรในตำหนักใน พระนอไทยสำแดงฤทธิ์ นี่แกล้งพิษคริยา ไล่คนที่ในวังนี้ก็นั่งพินิจ เห็นโอรสองค์บ่ผิด ขณะนี้มีปัญหา เลยประกาศห้าหม้อเพื่อรอยาและจะค้างคาพระกุมาร แล้วจะตั้งเหตุการณ์ในเวียงวัง พอและจะค้างคาพระกุมาร ตั้งเหตุการณ์ในเวียงวัง เวลานี้เราพากายมาเสียงดวง ไม่เป็นห่วงโชคชะตา เราจะไม่กลับหลัง พร้อมพูนแก้วเปียกซองโยธาภากายัง ด้วยความหวังมุ่งหมาย เพื่อจะคลายจากความจน คนที่โชคเขาช่วยนี่ก็รวยล้นกว่านะพี่นา เราไม่มีวาสนา พามองมน พร้อมปูนแก้วเปียกซองโยธามากันสามคน ได้พาตนถึงมา ที่ในพระนครออกแปลกใจนักที่ไฟฟ้า ทุกบ้านมืดสนิท นะเปียกเอ้ยพูนเอ้ย แปลกใจนักที่ไฟฟ้ามืดสนิทมันมืดมิดตลอดทาง เหมือนเป็นลางสังหรณ์ เออนี่พี่เปียกพี่พูนแก้วครับ บัดนี้เราเดินทางมาถึงนครเวียงราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่ทั้งสองคนจะต้องแปลกใจเหมือนผมอย่างแน่นอน เพราะในภายในบ้านเมืองแห่งนี้ ไม่มีบ้านหลังไหนเปิดประตูต้อนรับอาคันตุกะ หรือแขกผู้มาเยือนเลยพี่ เออกูแหละจ้าเบื้องนี้มัน บรรยากาศมัน วับวิววังเวง กวางเจ้งเพลงของพี่เจ้าว่า ประปายในเมืองปนี้ จริงๆมันต้องมีรถผ่านไปผ่านมาวือว่า วือว่า เต็มไปไหม ตั้งๆที่ เวลาไม่จะตีตาได้ที่ คนในเมืองไม่น่าอีแคบนอน และตอนนี้กี่โมงเลยครับพี่เปียกครับ เย็ดเรื่องนี้ต้องจ้าไปน้องเปียกเพราะมันมีหน้ากา ตีตาได้เลยน้องเปียก ตาตาตามปรือโรแล้วพูนแก้ว เอาแล้วหน้ากามึงไปไหนแล้วน้อง อะไรก็ น่าหน้ากามึงไปไหนแล้วแค่หน้าย่านเจอไอ้ กูกูกูลิ้วจะใจแล้ว เอา แล้วลิ้วจะทำไร ขว้างทิ้งทำไมล่ะพี่เปียก ได้เดินมั่วตาตายตายโอ่ง เอา นายโดนมั่วพลู จีจีไม่ตรงกันจักเข้มหนึ่ง แค่เข้มสั้นจีจีเล็กเก้า แค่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 เข้มยาวจีเล็กสิบสอง ให้เข้มดองเพื่อนนุ่งเดินเปื้อไม่กล่าวเคย เด็กนักเรียนถามกูตีตีตีตาได้เลยนะเปียก แล้วมึงว่าพลือกูกูว่าสั้นเก้ายาวสิบสองน้องเดินเรื่อย ก็พี่พูนแก้วอธิบายให้แกเข้าใจสิ คือหน้ากานะ มันมีอยู่สามเข้มแต่ละเข้มมันทำหน้าที่คนละหน้าที่กัน เข้มสั้นนั้นก็เรียกว่าเข้มจัวบง เข้มยาวมันก็เรียกว่าเข้มหน้าที่ ทีนี้เข้มยาวว่าเพื่อนเข็นเดินเรียกว่าเพื่อนเข้มนั้นก็เรียกว่าเข้มวินาที เข้มมันมึงไม่ต้องไปมั่ว คนเหมือนมึงเอาซ่องเข้มพอ และแล้วแล้วและแล้วเขาแลแค่เข้มได้เป็นลักละพูนแก้ว กันมันแลเข้มจันเป็นลักไอ้น้อง เข้มจันจีเล็กแรกก็ตากับตีท่านั้น จีจีจีเล็กเจ็ดตีเจ็ด จีจีเล็กแปดตีแปด จีเล็กเก้า ตีเก้า จีจี จีจีเอามึงอย่าหางขึ้นแล้วจ้ะ จีเล็กสิบกะมันตีสิบแหละน้อง แล้วมันยังเตรียมเล็กได้แล้วพูนแก้วนะก้า ก็มันยังเตรียมเล็กสิบจ้องอะไรโบ อ๋อยายังเตรียมเล็กสิบจ้องเออ และแค่มันว่าเวลายี่สิบสามนาฬิกา แล้วมันไปชี้กล้องเคยละปูนแก้ว ฮะปูนปูปูนแล้วแก้ว มัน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 ไปชี้กล้องเคยละละปูนแก้ว คือ ตามที่ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะ แหจิกทวนดีแล้ว คือจะรู้ว่าเหยียดแหม่มกวางให้ผ่อนผ่อนนะ สรุปว่ายังไงอ่ะจะรู้ว่ากวางให้ผ่อนผ่อนประจำไม่เจนากาคูจะ แล้วเวลานี้พี่ทั้งสองคนหิวหรือยัง พี่บุญแก้วหิวหรือยัง ไม่หิวปรือกูกินข้าวแรกว่าวันเตียง เออจริง แล้วพี่เปียกล่ะหิวหรือยัง อย่าอย่าอย่าวะแต่ไอหิวเลย เดินตัวเปล่ายังไม่รอดให้เราก็ไอหิวไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปหาร้านข้าวแถวนี้ เงินทองที่ติดตัวมาก็พอมีอยู่บ้าง แต่คงเป็นมื้อนี้คงเป็นมื้อสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะไปหาร้านข้าวแถวนี้พี่เปียก เอา ข้าวอะไร ข้าวต้มไหม ต้ม ข้าวต้มเอาเป็นผัดเผ็ดหมูป่าแกงแกงหลาดหน้าข้าว อ๋อแล้วพี่ปูนแก้ว ไอ้ปูนแก้วมันชอบกินข้าวหมูแดงอ๋อ ข้าวหมูแดงปลื้อว่ากูอิสลาม รอเลี้ยงกูชอบพอเดียว ดูถูกกูดูถูกกู เอ้านี่มึงอิสลามเออกูนี่แหละบังปูนแก้ว พี่ปูนแก้วอิสลามแล้วผมไม่เคยรู้มาก่อน เออกูนี่ระดับอ่าได้เมียแขกอันนี้ อ๋อมึงนี่ได้ได้เมียแขกเออโยไหนโยโยนารา โยไหนก็โยนารา เจอพรือมีรูนายะ อ๋อมีรูนายะเออ แล้วนี่กูไปโยบ้านเมียไอ้กูมีชื่อกันเหรอชื่อแขก ชื่อพรือจะเจอแขกมึงกูชื่อไอยาลังกาอ๋อ เอาแบบนี้ว่าขันใต้ปูนแก้ว มันเป็นอิสลามข้าวหมูแดงมันกินไม่ได้ มึงมึงเอาข้าวข้าวหมูให้มันตาได้ไหมพี่ปูนแก้วแล้วมันนี่พลือไร ไอ้พี่นี่ถ้าเป็นรถไม่ใช่จงนุ่นจักลอปล้ำแต่อีหลงคู และน้ำดื่ม เอาน้ำแดงมาก็ได้สักขวดพี่เปียกพี่ปูนแก้วรออยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะเดี๋ยวจะพลาดกันเออเอออย่าลืมน้ำแดงนะ แด้แด้เหมือนกุมารทองกันมึง สั่งน้ำแดง อ๋อ นี่ เพื่อเป็นการฆ่าเวลาเราอะไรมาทำว่างอีเกลียงอีมามันแพ้รันเก้า เรื่องบดเรื่องกลอนมึงนะว่าได้ไหมน้องเปียก ก็กลอนกูไม่จับแต่ถ้าบ้าบ้านปั๊บพอไปรถ เอาไปนี้ว่าได้ไปล่วงอยู่ว่าคลอนนุ่ยมึงกวัง กรอนได้พูนแก้ว กรอนขี้ยอก ปะปะพันปลื้อแล้วลอกกรอนขี้ยอก คือกรอนที่นำมาหวาน ไม่มีเรื่องจริงเลยฮอกต่างปีฮอกต่างเม็ด โอ้แต่มึงยอกใจเคยหรอ กูฮอกใจนักการเมืองมั้ง นักการเมืองฮอกคุณ ใจมาเต็มมาแล้ว อ๋อว่าไปกันนั่น โหจาก็กล่าวเรื่องราวขี้ยอก ประยุทธ์นายกตุกจอกมุกจุดเอ้า และโทกชอกเมื่อได้เลยนายก ระดับบิ๊กตู ตุกชอกต้องออกข้าวเลยว่าขี้ยอกอ๋อ ประยุทธ์นายกตุกจอกมุกจุด
ว่านายกตุกจกมุกจุด
เห็นดูนายชวนเมียกวนหูลูด
นายชวนเมียกูรู้ลุก
อาภิสิทธิ์เป็นตุ๊ดจังหวัดรำโนราปะปะปะเจงตุงฮัดรำโนราเฉลิมเป็นกายไม้ต่างรักษา
เป็นตุ๊ด โนรา ว่าเป็นใครไม่ทางรักษา
ณัฐวุฒิลงมาเทวิตปลาโยในเล
ว่าลงมาชีวิตลาเลย
จตุพรหมอจัดออกมาข้าเช
พรว่าจัดมาก็เจ
วิทปลาอยู่ในเลวิทได้ปลาปอง
ในเลวิตได้ปลาฟอง
จงชานเทพไทยรังเคยเป็นน้อง
เทพไทยรังใครเป็นน้อง
ชูวิทเที่ยวทองและจนเป็นน้องใน
เพียรองจนเป็นน้อง
นายซีราแกเป็นคุยตีเคยหง
ที่ราได้เป็นพี่ดีก็
ยิงหลักตกใจนี่ไปบวชชี
อย่าตกใจนี่ไปบวชชี
ตักจินดวงช่วยตักจินดวงช่วยตกหลักกลวยซองวี
ว่าดวงกลวยทุกหลักกลวยตรง
จุเทพตาจีเดินเมาพลัดพาน
ว่าตาจีแล้วเดินเมาพลัดพาน
จุเทพตาจีเดินเมาพลัดพาน
ตาจีนี่เดินเมาพลัดพาน
เห็นดูนายานแกไม้เบียเจอจาน
นายานนี่ไม่เบีย
และนายานแกไม้เบียเจอจานพลือ แกรวยยังยัง ว่ากลอนเกี้ยก ลืมกันกูเอาว่าไป เห็นดูนายานไม้เบียเจอจาน
นายานและไม่เบียเจอจาน
อยากมาแล้วอันว่าอยากมาอยากมา เอาว่าอยากมาอยากมา อยากมาอยากมา อยากอะไรอะปูนแก้ว อ๋อเออกลอนเกี้ยก มึงว่ากลอนเกี้ยกเกี้ยกใจปูนแก้ว ใบออกแล้ว มาตา จะเย็ดแม่ไม่ลมจักอาไม่ควันจักซี่อาดีผิวลม มาจะนี่แม่กลัวพัดกัดต่อมาแล้ว เปิดจำกาพัด เฮ้ยเลย มาตาเปียก กูกูอย่างเอ็มอยู่เลย อย่างเอ็มตบมืออยู่เลย แบบคน พอจึงเกณฑ์ตายองมันจุ่มข้าวจุ่มน้ำ อีกินได้ขอยข้าวควันก็แล้วกันกูจะไปรอที่จางจางเผือก